เอา มาดูนะครับ คลิปนี้ผมพามาดูพี่หลองนะครับคุมเมืองไทยนะครับ ไฟนี้น่าจะโดนเนื้อ ไฟนี้น่าจะโดนเนื้อไม่ต่ำกว่าห้าโลนะเมืองไทย ก็เล่นเชิงนะครับกับฝรั่งนะครับเจ้าเมืองไทยเนี่ย พี่หลองคุมเองเลยนะครับเนี่ย โอ้ย ฝรั่งนี่ก็เป็นอเล็กนะครับ ซ้ายดิซ้ายดิ โอ้ย โอ้ยอเล็กไม่บังซ้ายเลยอเล็กอะ ก็มีรายการวันที่ยี่สิบสามครับเมืองไทยพระจันทร์ฉายแล้วก็เจ้าทองพูนครับรายการเดียวกันครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเมืองไทยต่อไปจะเป็นมวยฝีมือครับเนี่ย เดินแบบว่าเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายมีนะเมืองไทยเนี่ย เกี่ยวโยนบึ้ง หมดยกหมดยกนะครับ พี่เลี้ยงคือคือกองเนาะ พี่เลี้ยงคือได้กองอุดสุดอ่ะ โอ้ นี่ครับ
ลงลงถือบอกกูเลยว่ะ ห่วยเพื่อนได้เฮ็ดแนวนี้เด้อเอา ห่วงนิสัยตัวเด็ก
ดูแลอย่างใกล้ชิดนะพี่หลองไฟนี้ กี่โลเนี่ยเมืองไทย อ่ะ
หาพันพ่อต้องเอาหลายพวก
เมืองไทยโดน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 กี่โลไฟนี้ เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อบ่เอาเงินหาพัน
เนื้อเนื้อจักโล
เอาเงินหาพันจบได้โบนัสจะเอา
เอาเงินหา
บ่ได้เอาค่ารถผมเนี่ยที่ผม
เออ
ค่ารถผมมาต่อผมบ่ให้ผมบอกว่าให้ได้โบนัสตีผม โอเคว่าไปดิ
โอเคนะ
หาพันไหนไอ้บ่ได้กระทางมันเป็นเงินค่ารถ
เออ
จ่ายเงินก็บ่ครบ
เนื้อบ่เอาเป็นปะ
เออบ่เอาเงินค่ารถมา
อ๋อ เออ เนื้อเดี๋ยวรอเอากระเซียนแว่นก็ได้ดอก
เฮ้ย
นะ
อะ
รอเอากระเซียนแว่นก็ได้
เส้นแม่นก็ขี่กระตือพ่อบอกแฟนบ่
เออ
มันขี่กระตือต่อยมวยเสร็จแม่งไม่เคยให้ใคร เออ
ว่าบาป
ขี่กระตือ
เออ
ตั้งก็ดีเป็นบางครั้งยังมันเอาเบียร์ให้
เออ
อ่าหวานปากหวานปาก
หวานปากหวานปาก
ปากงัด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 
งัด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 อ่ะอเล็กอเล็กก็บ้าไปแล้วอเล็กเอาเอาต่อต่อต่อเอา
ไปไปเลยไปแล้ว
อุ้ย วันฉลองก็ดูแลใกล้ชิดนะครับไฟนี้ เมืองไทยอเล็กโอ้ยซ้ายกับซ้ายครับเอาอเล็กมีซ้ายหน้าเมืองไทยออกซ้ายเอา ซ้ายอุ้ยเฉียวหนวดเฉียวหนวดเตะหนวดเลยเตะ อุ้ย ดูแลใกล้ชิดนะครับ ถ้าโบนัสนี่ก็โดนแน่นอนนะห้าพัน หวานปากพี่หลองละโอ้ย โอ้ย